We're all soldiers now.
Victory! Play of the game.
I've got you in my sights. Resistance neutralized. Oh, you don't sweet. Pass into the
จากค่ายที่มีผลงานเกมแนว อาร์ ที เอส มาเนิ่นนาน หันมาจับเกมแนว เอฟ พี เอส เป็นครั้งแรก เกมนี้มีผู้เล่น Open Beta ถึง เก้าจุดเจ็ด ล้านคน ภายในเวลาเพียงแค่ หก วัน และในวันนี้เกมที่ผมพูดถึงก็ได้ออกขายอย่างเป็นทางการ ใช่ครับ เกมที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ Overwatch และในวันนี้ผม ไมค์ทาวิช จะมารีวิวเกม Overwatch ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ชอบเล่นเกมแนวทีม Multiplayer สักเท่าไหร่ ผมจะเป็นคนแนว Single Player ซะมากกว่า แต่หลังจากเล่นเกมนี้มาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ผมก็ติดเกมนี้หนึบเลย แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวเกมนี้กันนะครับ เรามาทำความรู้จักเกมนี้กันสักหน่อยดีกว่า Overwatch คือเกม Objective Based First Person Shooter นั่นก็คือในแต่ละแมปจะมีภารกิจให้ผู้เล่นทั้งสองทีมทำ ใครที่ทำสำเร็จก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ โดยเกมนี้จะใช้ระบบฮีโร่ในการเลือกตัวละคร โดยฮีโร่แต่ละคนจะมีตำแหน่ง อาวุธ และสกิลเป็นของตัวเอง หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ Blizzard ก๊อปเกมนี้มาจาก Team Fortress สอง ของ Valve หรือเปล่า ถ้าให้ตอบตรงๆมันก็ใช่ครับ เอาจริงๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยต่างกันที่ว่าระบบ Team Fortress สอง ใช้ตัวเลือกตัวละครเป็นคลาส มีเก้าคลาส แต่ว่าในเกม Overwatch เนี่ยจะใช้เป็น ยี่สิบเอ็ด ฮีโร่แทน ใช้ในลักษณะคล้ายๆกับเกม Heroes of the Storm พูดกันมาซะยาวแล้ว เริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ในเรื่องของในเกม Overwatch เนี่ย ถ้านับจากตัวเกมตรงๆแล้วเนี่ย จะเรียกว่าไม่มีอะไรก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าในโลกของ Overwatch เนี่ย ก็จะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างในมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของฮีโร่แต่ละคน เรื่องราวของแต่ละสถานที่ หรือเรื่องราวของใน Overwatch เองก็ตาม โดยสามารถหาดูได้นะครับ โดยวิดีโอที่ผมโพสต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าใน annotation ที่ขึ้นอยู่บนจอตอนนี้ก็ได้นะฮะ และผมอยากจะแนะนำว่าก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ย อยากให้ทุกคนได้ลองดูได้ลองอ่านตัวเนื้อเรื่องของเกมนี้กันซะก่อนนะครับ เพราะมันช่วยให้คุณเนี่ยสนุกกับตัวเกมได้มากขึ้นจริงๆ หลังจากพูดเรื่องเนื้อเรื่องจบไปแล้ว เรามาคุยกันต่อในเรื่อง gameplay กันดีกว่าครับ เนื่องจากเกม Overwatch เนี่ยเป็นเกมแนว Multiplayer อย่างเดียว ฉะนั้น gameplay อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ และผมก็กล้าพูดได้เลยครับว่า gameplay ใน Overwatch เนี่ยไม่น่าผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว ระบบการยิงปืนใน Overwatch เนี่ยค่อนข้างจะแน่นและเล่นสนุกเลยทีเดียวครับ แต่ว่าที่เด่นเลยก็คือว่าความล่าช้าหรือ delay จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่าตอนที่เล่นเนี่ยรู้สึกว่าลื่นไหลมาก ผมเจอเกมบางเกมที่ ping ผมเด้งแค่ สองร้อย ประมาณ หนึ่งถึงสอง เกมที่เล่นมา สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย นั้นผมก็จะเจอ ping ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ซะมากกว่า ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือระบบ skill ของทั้งฮีโร่ ยี่สิบเอ็ด ตัวนึงอะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเกมแนว MOBA มากๆ โดย skill เนี่ยบาง skill หลาย skill นะครับเราสามารถกดใช้ได้หลายครั้ง cooldown ก็ค่อนข้างจะน้อย และบางตัวมี passive skill ติดตัวด้วย แต่ว่าที่น่าสนใจคือ skill ultimate นี่แหละครับ แต่ skill ultimate เนี่ยการชาร์จหรือ cooldown นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละตัวละคร บางตัวจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตามเวลา ส่วนบางตัวต้องทำ damage ถึงจะขึ้น แต่ถ้าว่าเหมือนกับเกม MOBA ครับ ถ้าจังหวะการใช้ skill ultimate ของเขาเนี่ยดีหรือสวย มันสามารถพลิกเกมได้ไงนะครับ ถ้ายิ่งในตอนท้ายเกมเนี่ย ไอตัวระบบปืนกับ skill อย่างเงี้ยครับที่ทำให้ตัวเกมมีความสนุกมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมจะไม่ได้แค่ขึ้นอยู่กับความแม่นของผู้เล่นอย่างเดียว แต่จะขึ้นอยู่กับการใช้ skill ให้ถูกเวลาและถูกสถานที่นะครับ ผู้เล่นจะต้องรู้สึกว่าเขาต้องโฟกัสอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นถ้าเกิดเขาพลาดแม้แต่นิดเดียว ตัวเกมอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรก็ว่าได้นะครับ เพราะที่ฟังผมพูดมาในด้าน gameplay เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะเกมมันฟังดูเครียดๆนะเล่นแล้วมันจะเครียดหรือเปล่า ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าพอผมเล่นมาเนี่ยผมอาจจะไม่เก่งมากด้วย ผมมีแพ้มีชนะและแพ้มากกว่าชนะด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่าระหว่างเล่นเนี่ยผมไม่มีความเครียด ผมรู้สึกว่าผมสนุก แล้วชอบในการเล่นเกมนี้มากเลย ต่อไปเรามาพูดถึงหัวข้อทางด้าน map และ game mode กันบ้างดีกว่าครับ ในตัวเกม Overwatch เนี่ยครับมีแผนที่ทั้งหมด สิบสอง แผนที่ และมี สี่ game mode โดยแต่ละ map จะมี game mode เป็นของตัวเองนะครับ โดยแต่โดยโหมดก็คือ หนึ่ง Assault สอง Escort สาม Control และ สี่ คือแบบผสมผสานนะครับ Assault ก็คือว่า map จะมีฝั่งหนึ่งเป็นผู้โจมตีจุดยึดนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งจะต้องเป็นผู้ป้องกันจุดยึดนั้นไว้ให้ได้ โดยจุดที่แปลกกว่าเกมอื่นก็คือว่าในจุดยึดเนี่ยจะมีจุด save ให้ สอง จุด ก็คือว่าสมมุติถ้าผู้เล่นฝั่งโจมตีเนี่ยยึดไปได้ถึงสอง สองจุดนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าโดนผลักกลับไปที่จุดเริ่มต้นหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ ตัวหลอดเนี่ยจะอยู่ที่จุดมันเป็นจุดขาวๆ จุดนั้นจะค้างไว้ โดยจะไม่กลับไปเริ่มต้นใหม่หมดทำให้ผู้เล่นที่มีฝั่งโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถตีเกมกลับมาคืนได้อีกครั้งครับ ส่วนโหมดต่อไปนะครับก็คือโหมด Escort ซึ่งเอาง่ายๆก็คือโหมด Payload จาก Team Fortress สอง นั่นเอง โดยต้องมีทีมที่จะเป็นคนต้องคุ้มกัน Payload ไปส่งให้ถึงที่ กับอีกทีมที่ต้องกันไม่ให้ Payload นั้นนะครับไปถึงเป้าหมาย โหมดที่สามนะครับก็คือโหมด Control โดยโหมดนี้ทั้งสองทีมจะต้องแย่งกันไปยึดจุดเดียวกันให้ได้นะครับ แต่ว่าการยึดจุดเนี่ยไม่มีระบบการ save แบบ Assault ก็คือว่าถ้าเกิดว่ายึดแล้วหลุดออกไปต้องยึดใหม่แต่ละทั้งหมด โดยเงื่อนไขในการชนะโหมดนี้นะครับก็คือว่า ฝ่ายไหนที่ยึดค้างไว้ได้นานที่สุดจนหลอดขึ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ งั้นโดยเกมนี้เล่นกันแบบ best of three ก็คือเล่นกัน สาม เกมจบ ผู้ที่ชนะ สอง เกมก่อนคือฝ่ายชนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมด ผสม โดยจะเอาโหมด Assault กับ Payload มาผสมกัน โดยตอนเริ่มเกมนะครับก็จะเอาโหมด Assault มาก่อน แต่พอ Assault จบแล้วก็จะเป็นทีมนั้นนะครับที่ที่โจมตี เป็นคนขน Payload ไปส่งเป้าหมายครับ โดยที่อีกทีมหนึ่งก็ต้องการไม่ให้ฝ่ายโจมตีเนี่ยยึดสถานที่และที่จุดแรกได้ก่อน แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งยึดได้เมื่อไหร่ก็ต้องกลับไปป้องกัน Payload ไม่ให้ถึงเป้าหมายครับ หัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือการนำเสนอของเกมนะครับ งั้นเราจะมัวรอไงกันล่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่า กราฟิกของ Overwatch เนี่ยครับ จะใช้เป็นสไตล์ออกแนวหนัง ทรี ดี Animation ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดูสวยแล้วก็แปลกตาดีครับ ดูแปลกตาดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ด้วยนะครับผม ส่วนด้านเอฟเฟกต์เสียงประกอบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนที่เรียกว่าค่อนข้างดีนะฮะ โดยเฉพาะเสียงปืนเสียงอะไรเนี่ย เพราะว่าตัวเกมอยู่ในอนาคตทำให้ทาง Blizzard เนี่ยไม่ต้องยึดติดกับเสียงที่เป็นเสียงปืนจริงๆ เสียงระเบิดจริงๆ เขาสามารถสร้างเสียงที่เขาต้องการขึ้นมาเองได้ และที่ผมชอบมากเลยครับก็คือเสียงพากย์ เสียงพากย์นั้นนะครับในตัวเกมนั้นมีหลายภาษาให้เลือก โดยเลือกผ่านทางหน้าจอ battle net ในตัว Launcher ได้เลยนะครับผม และหลายตัวละครที่ผมก็ชอบเสียงพากย์มากๆ โดยเฉพาะ Tracer เป็นต้นเนี่ย เสียงน่ารักน่ารัก คือเข้ากับตัวละครที่พากย์มากๆ และทำให้ตัวเกมเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ เช่นเวลาการใช้สกิล Ultimate เนี่ยครับ เสียงของ Ultimate เนี่ย ถ้าเกิดศัตรูเป็นผู้ใช้จะเป็นเสียงของภาษาถิ่นของคนคนนั้น อย่างเช่นฮันโซก็จะตะโกนเป็นริวกาวากาเตกิโอคุโร่อะไรประมาณนั้นนะฮะ และถ้าศัตรูเป็นผู้ใช้เนี่ย ถ้าเทียบกับฝั่งของฝั่งฝั่งพวกเราเองในงานใช้เนี่ย ถ้าเทียบกันเลยนะ เสียง คำตะโกนของฝั่งศัตรูจะดังกว่าเสียงของคนในทีมเรา เพื่อเป็นการให้ผู้เล่นแยกออกว่าฝั่งไหนใครเป็นคนใช้สกิล Ultimate นั่นเองครับ โดยรวมนี้นะครับ Overwatch เป็นเกมที่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดียังไงก็ว่าได้ และตอนนี้ก็กำลังมาแรงมากๆ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าในตัวเกมยังมีปัญหาในด้านคอนเทนต์ที่มันน้อยไป และ balance ที่บางจุดที่ยังดูว่าตัวละครบางตัวยังมีความ โอ พี อยู่บ้าง แต่โดยรวมก็ถ้าเล่นก็สนุกใช้ได้ครับ แต่ผมอยากแนะนำว่าให้เล่นกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าเล่นคนเดียว สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้คะแนน Overwatch เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ถ้าดูแล้วชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดไลค์เพจ The Game Ranters นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมทำออกมาต่อไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมไมค์ทาวิชขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ